มาแทนบอสอีกหนึ่งวัน นะฮะ นะครับใครหารถอยู่นะครับนะก่อนกลับบ้านสงกรานต์นะครับนะรีบเลยนะครับพี่ นะรีบเลยนะครับนะยังไงก็ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะครับรถมือสองคัดเกรดนะครับธอร์ออโต้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมวดมืด นะสวัสดีนะครับ นะอยากชมรถรุ่นไหนคอมเมนต์ก็ได้เลยนะครับระหว่างรอตากล้องไปเปิดระบบ โอ บี เอส อยู่นะครับนะระหว่างรอตากล้องนะครับ <coughs> นะ Camry นะครับ Camry จอดโชว์หลายคันเลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมก่อนเลย นะ Toyota Camry ด้านหน้าบริษัทนะครับ นะนี่สวยๆเลยพี่นะสวยๆเลย นะครับสำหรับ Toyota Camry นะ ตัวมีทั้งเริ่มต้นที่ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่นะ เริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจนไปถึง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลย นะมีแต่ปีสิบห้าจนไปถึงปีสองพัน สองพันยี่สิบสองนะครับจนถึงสองพัน ยี่สิบสองเลยนี่จอดเรียงหน้าบริษัทกันแบบนี้เลยพี่ นะ จอดเรียงหน้าบริษัทกันแบบนี้เลย นะครับนะ
เอาเวล
นะครับ นะครับนะใครอยากชมรถรุ่นไหนก็ คอมเมนต์กันได้เลยนะพี่นะใครอยากชมรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันได้เลย นะ นะครับคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะ นะครับ นะอย่างเช่นคันนี้เลยนะครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับรถสวยๆเลย สีเทาฟ้านะครับสีเทาฟ้า รถสวยโครงสร้างเกรด เอ นะครับ รถสวยโครงสร้างเกรด เอ นะครับคันนี้ นะคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะไม่ต้องใช้เงินออกรถ แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลย นะแล้วมาต่อที่คันนี้นะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับสีเทาดำนะรถสวยๆเลย นะรถสวยๆเลยโครงสร้างเกรด เอ นะครับคันนี้ก็ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะผ่อน แปดพัน นะผ่อน แปดพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ได้บาทเดียวเลยนะครับ นะผ่อน แปดพัน นะแล้วมาต่อที่คันนี้ นะฮะ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะเลขไมล์แสนกลางนะครับเลขไมล์แสนกลางคันนี้ นะหน้า All New นะหน้า All New นะ หน้า All New นะครับหน้า All New สวยๆเลยนะครับหน้า All New สวยๆเลย นะคันนี้ก็ราคาที่หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนหมื่นสองนะครับพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลย มาต่อที่คันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G หนึ่งคันนะครับเลขไมล์แสนห้า นะคันนี้เราทำโปรโมชั่นนะครับ นะเราทำโปรโมชั่นนะครับคันนี้นะหน้า All New นะครับ ราคาที่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าเก้าเก้าผ่อนหมื่นเดียวพี่ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะฮะแล้วก็มาต่อที่คันนี้นะครับ อ่ะ Toyota Camry นะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G นะครับหน้า All New สวยๆเลย นะครับคันนี้นะราคาห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันไมล์สองแสนนะฮะ ไมล์สองแสนนะครับคันนี้ นะครับแล้วก็คันนี้หนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G นะครับปีสองพัน สิบเก้าอีกหนึ่งคันนะครับเลขไมล์แสนหกนะครับ นะกับราคาดีๆเลยหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นะครับผ่อนหมื่นสอง นะผ่อนหมื่นสองนะครับผ่อนหมื่นสอง นะครับคันนี้นะ นะครับ นะครับคันนี้ มาต่อที่คันนี้นะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ แสนกลางนี่เช่นกันนะครับได้รถปีสองพันยี่สิบเลย นะครับได้รถปีสองพันยี่สิบไปเลยหน้า All New สวยๆเลยคันนี้นะครับ นะราคาดีๆเลยหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะผ่อนอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันนะพี่ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลย นะครับแล้วมาต่อที่ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G นะครับนะคันนี้หน้า All New เช่นกันนะปีสองพันสิบแปดนะครับเลขไมล์แสนกลางเช่นกันนะครับราคานี้เลย หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับหกแปดเก้าได้รถปีสองพันเฮ้ยหกห้าเก้าได้รถปีสองพันสิบแปดไปใช้กันนะครับได้รถปีสองพันสิบแปดไปใช้กันเลย นะโอ้สีดำมีหลายคันมากเลยนะ แล้วก็มาต่อที่คันนี้นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปีสองพันยี่สิบนะครับ เลขไมล์แสนสอง นะเลขไมล์แสนสองเองคันนี้นะครับได้มาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะได้รถปีสองพันยี่สิบไปใช้ ราคานี้เลยหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับนะหกแปดเก้าผ่อนหมื่นสองนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถมาแต่บาทเดียวเลย นะแล้วมาต่อที่หนึ่งคัน นะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า G ปีสองพันสิบแปดสีดำ นะ Toyota Camry สองจุดห้า G ปีสองพันสิบแปดสีดำ นะครับกับราคาดีๆเลยหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผ่อนหมื่นสอง ผ่อนหมื่นสองนะพี่นะ แล้วก็คันนี้หนึ่งคันนะครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะในนี้มีใครหาอยู่ไหม นะในนี้มีใครหาอยู่ไหมราคาดีๆเหมือนกัน นะราคาดีๆเหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอง ได้ขับตัว Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ไปใช้กันนะครับนะ ระดับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ไปใช้กัน นะครับแล้วมาต่อที่คันนี้นะครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับนะคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคานี้เลย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ นะแปดหนึ่งเก้านะครับนะแปดหนึ่งเก้า นะครับ
มันประหยัดยังไงอะพี่ไฮบริดอ่ะ
ประหยัดนะประหยัดสุดๆเลยนะครับ นะ มาต่อที่คันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า จี นะครับนะแปลงหน้ามาใส่หน้าใหม่ นะครับแปลงหน้ามาใส่หน้าใหม่นะครับสีขาว สวยๆเลยได้หลังคาซันรูฟมีให้นะ ได้หลังคาซันรูฟมีให้ก็ราคาดีๆเหมือนกันนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับแล้วก็มาต่อที่คันนี้ สองจุดห้า พรีเมียมนะครับน้ำมันล้วนนะน้ำมันล้วนเลยคันนี้นะ ราคาสวยๆเช่นกัน นะฮะราคาสวยๆเช่นกันคันนี้ก็ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โล นะฮะเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โล พาราดีๆเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดเก้าเก้านะครับคันนี้ราคาดีหนึ่งคัน แล้วก็คันนี้
สองจุดห้า
ปีอะไร
ไม่รู้
อ่าปีสองพันยี่สิบแล้วกันหกแปดเก้าไป นะครับ สองจุดศูนย์ จี แล้วก็คันนี้ก็ สองจุดห้า พรีเมียมนะ คันนี้ก็ สองจุดห้า พรีเมียมสีเทาสวยๆเลย พาราดีเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดเก้าเก้านะครับแปดเก้าเก้านะครับคันนี้
มีเยอะมากนะครับพี่เนี่ย Camry ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่นะครับ ได้รถสวยๆไปใช้กันเลยนะ เรามาต่อที่คันนี้ต่อนี่มารถไซส์แบบ city car กันบ้าง นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว High นะครับเลขไมล์แท้รับประกันโครงสร้างสวยนะเลขไมล์ที่ สองแสนสามหมื่น โล นะครับกับราคาดีๆเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ
มีคอมเมนต์ครับ
คอมเมนต์ว่าอะไรครับ
มี Yaris เอทีฟตัวท็อปไหมครับปียี่สิบสี่
ไม่มีครับมีตัวสปอร์ตได้ไหมพี่ มีตัวสปอร์ตได้ไหมมีหลายคันเลยพี่
ได้ไหมครับพี่ไก่จ๋า
อ่าแล้วก็คันนี้ Toyota Yaris นะครับตัวนี้แฮชแบ็ก หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม พี่ อ่าเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะเลขไมล์ที่ สี่หมื่นเก้าพัน โล ราคาดีๆเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
พี่ไก่จ๋าบอกเท่าไหร่คะ
คันไหน
เอทีฟไง
เริ่มต้น สี่สองเก้า เอ้ยแต่ปียี่สิบสี่ปียี่สิบสี่ สี่หกเก้าพี่ปียี่สิบห้า สี่เก้าเก้า เลขไมล์ เจ็ดพัน ปีปียี่สิบห้า
สี่หกเก้าไปแล้วนี่
สีขาวอ่ะ
เออไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ อ่าปียี่สิบห้า สี่เก้าเก้า นะฮะ
อยากชมไหมพี่อยากชมเดี๋ยวพาไปชมนะครับ
นะเดี๋ยวพาไปดูชมเอทีฟกัน นะครับเดี๋ยวพาไปชมเอทีฟกัน นี่คันนี้มาได้ปียี่ห้าปี คันนี้ปียี่สิบสอง อ๋อคันนี้ยี่สิบสี่เออ
พี่เบาหวิว คุณเลิศถามว่า Camry Hybrid Premium สีน้ำตาลมีไหมครับ
ขายไปแล้วพี่ เหลือสีดำได้ไหมครับพี่
ขายไปแล้วชมจ้าพี่ไก่จ๋าบอกชมจ้า
อ่าคันนี้ครับ Toyota Yaris เอทีฟ หนึ่งจุดสอง Sport นะเลขไมล์หมื่นหนึ่งพันปียี่สิบสองคันนี้ราคาสี่สองเก้านะครับผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท นะครับแล้วก็คันนี้ เอทีฟปีสองพันยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเหมือนกัน คันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะครับสีขาว นะสวยๆเลยก็ราคานี้เลยพี่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผ่อนแปดพัน นะครับแล้วก็มาคันนี้เลขไมล์เจ็ดพันโลปีสองพันยี่สิบห้า สี Night Shade สวยๆเลย นะสี Night Shade สวยๆเลยคันนี้ ราคาที่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผ่อนแปดพัน นะครับผ่อนแปดพันไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลย นะฮะ แล้วก็วันนี้มีเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันอยู่ไหนแล้วไม่รู้ นู้นมาหมื่นแปดปีน่าจะยี่สิบสามยี่สิบสี่แหละ นะเอทีมีหลายคันพี่ เอทีผมมีหลายคันนะครับนู่นจอดอยู่นู่น นู่นคันนู้นเพิ่งเข้าใหม่นะครับถ้าสนใจก็ทักมานะพี่นะ
คันนั้นรุ่นอะไรอะพี่
อะไร
เอทีคันนั้นอะ
สปอร์ตเหมือนกัน
อ๋อเรามีแต่ตัวสปอร์ตเหรอ
ใช่
ล้วนเลยอะพี่
ใช่ ถ้าสนใจนะพี่เข้าทักเข้านี่เลย ถ้าสนใจพี่ทักเข้านี่ได้เลยนะฮะ จิ้มมาเลยแล้วทักมาแอดมินรอตอบ
มุม มุมซ้ายล่างครับ
ใช่ครับ มาต่อคันนี้ โตโยต้าโคโรล่า
พี่เบาหวิวดูซึมๆนะครับเนี่ย
หืม
ดูซึมๆนะ โดนแฟนบะแฟนว่าหรือเปล่าฟอร์จูนปีสิบสิบเอ็ด มีอยู่นี่มีอยู่ใช่ไหมฟอร์จูนปีสิบสิบเอ็ดอะ
หืม
ฟอร์จูนปีสองพันสิบ
ขายหมดแล้ว
ที อาร์ ดี ก็ไปแล้วเหรอ
หืม
ที อาร์ ดี ไปแล้วเหรอ ตัว ที อาร์ ดี อะ
ใช่ ขายหมดแล้ว
หมดแล้วนะพี่
นะขายแล้ว
อ่าอันนั้นน่ะอันนั้นปีอะไรพี่
ผลออกหมดแล้วฟอร์จูเนอร์
อ๋อ
ฟอร์จูเนอร์ผลออกหมดแล้ว
อ่าอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับพี่
อยากชมรถไหนคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ อยากชมรถรุ่นไหนคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ พอเลิกดีกว่ามั้ยหมดอารมณ์ละ
ฮะ
ไปลงไลฟ์
จริงเหรอพี่บาวิวลงเลยเหรอ
อืม
โอ้
เอามา
ลงจริงนะ
ฮะ
ลงอ่ะ
อืมไปลง
สวัสดีครับเดี๋ยวขอลงก่อนนะครับ
อ่า
นะ ว่างั้นใช่ไหม ขอบคุณจ้าดีเจยาทวน ขอบคุณจ้ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจ ฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ วัน ฝากรำหาถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ถ้าเมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่ นี้ แล้วยายไม่มา หา เลย